สวัสดีค่ะมื้อนี้เข้าออกการมาพบกันอีกแล้วกับช่องแพรวก้านคอคลับนั่นเองค่ะ มาวันนี้น้องแพรวก็มีทีเด็ดมวยสุดปังของศึกมวยไทยเจ็ดสีประจำวันอาทิตย์ที่สี่พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะณเวทีมวยช่องเจ็ดสีเริ่มชกตั้งแต่เวลาบ่ายสองครึ่งนั่นเองนะและถ่ายทอดสดนะคะผ่านช่องทางช่องเจ็ดสีกดหมายเลขสามสิบห้านั่นเองจ้า มาวันนี้น้องแพรวก็มีสองคู่ที่เด็ดนะคะของมวยเจ็ดสีมาฝากพี่ชาวแฟนมัดมวยกันอีกเช่นเคย เข้าไปเบิ่งกันเลยว่าวันนี้น้องแพรวมีทีเด็ดมวยไทยเอียงมาฝากนั่นเองค่ะ ไปที่คู่แรกชกกันพิกัดหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์กัปตันวันของโอม ดับเบิลยู เค โอ พบกับเก่งรบปอหนึ่งเดียวนั่นเอง เจ้ากัปตันวันของโอม ดับเบิลยู เค โอ นะคะ อายุ สิบเก้า ปี สูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร เป็นคนจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ เป็นมวยฝีมือครบเครื่อง และฟอร์มสามผลงานไฟล่าสุดนะคะ ชนะไปสองไฟแพ้ไปหนึ่งไฟ และไฟล่าสุดไปแพ้คะแนนให้กับเก่งรบปอหนึ่งเดียวนะคะ ในศึกทอน้ำไทย เมื่อวันที่เก้ามีนาคมปี หกแปด ที่ผ่านมานั่นเองค่ะ ส่วนคู่ชกนะคะ เจ้าเก่งรบนะคะปอหนึ่งเดียวอายุ ยี่สิบ ปี สูงนะคะหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรเป็นคนจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นมวยสายฝีมือครบเครื่องเตะสายต่อยสายจับในเหนียวแข็งแกร่งแข็งแรงนะคะ และฟอร์มสามผลงานไฟล่าสุดเนี่ยก็ชนะไปถึงสองไฟและแพ้ไปหนึ่งไฟนั่นเองสำหรับคู่นี้นะคะช่วงชกทอกันนะคะน้องแพ้วก็ออกชอบไปทางเจ้าเก่งรบไฟน้ำเงินนะคะหรือว่าได้เปรียบประสบการณ์และฝีมือมวยที่ดีกว่า และที่สำคัญเลยเป็นมวยที่ครบเครื่องคล่องนะคะ มีมวยอาวุธหลากหลายและที่สำคัญนี่ชนะไปสองไฟติดนะคะ แล้วก็เคยชนะเจ้ากัปตันวันของโอบ ดับเบิลยู เค โอ มาอีกด้วยในไฟก่อนหน้านี้ และในศึกทอน้ำไทยนะคะ วันที่เก้ามีนาคมปี หกแปด กลับมารอบนี้นะคะที่สามารถเอาชนะได้อีกเช่นเคยนั่นเองค่ะ ฟันธงเลยนะคะว่าคู่นี้นี่เจ้าเก่งรบปอหนึ่งเดียวสิสามารถเอาชนะเจ้ากัปตันวันของโอม ดับเบิลยู เค โอ ได้อย่างแน่นอนค่ะ และไปกันต่อที่คู่ที่สองนะคะยอดภูผาเพชรเกียรติเพชรพบเหนือสิงห์สิทธิ์กำนันนิรันดร์นั่นเอง เจ้ายอดภูผาเพชรเกียรติเพชรนะคะ อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี สูง หนึ่งร้อยหกสิบหก เซนติเมตร เป็นคนจังหวัดชัยภูมินะคะ เป็นมวยหมัดหนักเปิดเกมเตะขาเจาะยาง ต่อยหมัดแรง ปั้มฟัดรัดตี ยัดใส่แรงบูดุดันนะคะ แล้วก็ ถ้าต่อยถึงอีกการหลุดดับน็อกได้ตลอดเวลาเลย และฟอร์มสามผลงานไฟล่าสุดชนะไปหนึ่งไฟ และแพ้ไปสองไฟนั่นเอง และไฟล่าสุดนะคะ แพ้คะแนนให้กับค่ายแฮมกิรติมาเคียนั่นเองค่ะ และส่วนผู้ชกนะคะ เหนือสิงห์สิทธิ์กำนันนิรันดร์อายุ ยี่สิบสาม ปี สูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เซนติเมตร เป็นคนจังหวัดอุบลราชธานีรายนี้ต้องบอกว่าเป็นมวยหลักเหลี่ยมฝีมือครบเครื่อง ฟอร์มสามผลงานไฟล่าสุดชนะไปสองไฟ และยกเลิกการตัดสินไปหนึ่งไฟนะคะ และไฟล่าสุดเป็นมวยชกโชว์บ่มีการตัดสินใดๆนั่นเองสำหรับคู่นี้นะคะน้องแพรวขอออกชอบไปทางเจ้าเหนือสิงห์นะคะ ซึ่งได้เปรียบช่วงชกและฝีมือมวยนะคะ ที่ดีกว่า และที่สำคัญเลยมีหลักเหลี่ยมฝีมือในการชกนั่นเอง และไฟล่าสุดก็ชนะไปสองไฟติดนะคะ ฟันธงอีกหนึ่งคู่นะคะ ว่าเจ้าเหนือสิงห์สิทธิ์กำนันนิรันดร์นะคะสิสามารถเอาชนะเจ้ายอดภูผาเพชรเกียรติเพชรได้อย่างแน่นอนค่ะ และก็จบคลิปนะคะพี่พี่จ๋าฝากพี่พี่ชาวแฟนมัดมวยเนี่ย อยากรู้ข่าวสารวงการมวยไทยติดตามข่าวสารล่าสุดช็อตเด็ดช็อตโดดนะคะได้ที่ช่องแพรวก้านคอคลับนั่นเอง แล้วฝากพี่พี่ชาวแฟนมัดมวยนะคะ กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องแพรวด้วยนะคะสำหรับวันนี้น้องแพรวก็ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ